แสบคูณสอง
โอเคเอาล่ะวันนี้เดี๋ยวทั้งทั้งห้าท่านนะครับก็ประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำกันนิดนึงนะครับน้องเยลหลีนะครับเยลหลีก็อยู่ในแท่นของชาไทยใส่นมซัมเมอร์นะครับส่วนคุณอุ๋มนะครับคุณอุ๋มก็อยู่ในแท่นของชาจีนอูล่องนะครับสดชื่นหอมกลิ่นใบชาจีนนะครับส่วนท่านที่สามนะครับคุณแอนนะครับก็อยู่ในแท่นของกาแฟรส รสชาติเฉพาะสำหรับคอกาแฟนะครับส่วนคุณปิงปองนะครับก็มาอยู่ในแท่นของน้ำว่านหางจระเข้พร้อมเนื้อครับผสมน้ำมะนาวออกเปรี้ยวนิดๆส่วนพี่มาครับออกทางหวานออกทางหวานนะครับไวหวานนะฮะไวหวานอายุ สิบหก สิบเจ็ด อย่างนี้
คือน่ารักจริงๆเลยเธอ
ต้องน้ำว่านหางจระเข้ผสมน้ำผึ้ง
ค่ะเพื่อสุขภาพสดชื่นด้วยนะคะ
นะ ทั้งทั้งห้าท่านนะครับก็ประจำที่เรียบร้อยอยู่แท่นของซัมเมอร์นะครับ
ช่วงแสบพบญาติสนับสนุนโดยบริษัทฟู้ดแอนด์ดริ้งจำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มตราซัมเมอร์
รอบนี้ถ้าทำได้ถึง แปด คะแนนเต็มนะครับนี่ครับหมากฝรั่งคิดคิดเพื่อนเคี้ยวนะครับมีรางวัลมอบให้อีก ห้าพัน บาทนะครับสำหรับผู้ที่ทำได้คะแนนเต็มแปด
ครับ
คะแนนนะครับวันนี้แสบพบญาติของเรานะครับมีมีญาติมาสี่ท่านด้วยกันเช่นเคยอ่ะวันนี้แสบพบญาติเรามีดารารับเชิญมาเป็นนักร้องสาว
ครับ ครับ ครับเป็นนักร้องเหรอครับคุณกิ๊ก
เสียงทองเลยคนนี้คุณสุนารีราชสีมาครับ
นั่นก็ดี นี่ก็เจ้า เริ่มเห็นแววท่าทางจะเข้าตาตั้งแต่เยาว์วัย เดียวไม่สน คู่ก็พอไหว แสบเพียงไหนเธอยังไม่สะใจ ต้องแสบคูณสองแสบคูณสอง แสบคูณสอง สวัสดี
สวัสดีครับครับอ้าวขอบคุณ สวัสดีครับ หางเครื่องอันนี้ของวงของคุณสุนารีเองโอ
ใช่ค่ะ
้
อืม
คุณสุนารีมีชื่อเล่นไหมฮะ
ชื่อแหลมค่ะ
แหลม คุณแหลม
ชื่อแหลม
อยากให้เรียกแหลมหรือเรียกสุนารีดี
แล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่นี่คุณสุนารีก่อนจะมาเป็นนักร้องนี่นะครับ เป็นทำอาชีพอย่างอื่นมาก่อนไหม
ก็ทำไร่ทำนาค่ะ
ทำไร่ทำนา
แล้วก็เริ่มจากประกวดร้องเพลงอะไร
ประกวดร้องเพลงนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกได้ข่าวเคยเป็นเป็นหางเครื่องหางเลย
เคยค่ะเคย
ของวงอะไรครับ
วงรังสีเสรีชัยค่ะ
อ๋อกำลัง
เป็นอยู่กี่ปีฮะ
ไม่เป็นปีหรอกพี่ประมาณสองเดือนกว่าๆ
อื
อ๋อแล้วทำไงฮะ
มสองเดือนกว่าๆเท่านั้น
อ่า
มีคนสอนมีอะไรไหม
เขาจะมีครูประจำวงเขาอยู่คนหนึ่งแต่ว่าสำหรับตัวสุเองเนี่ย
เหรอ
คือถ้าไปไปเรียนพร้อมกับครูเขาเนี่ยเราเราเราเต้นทีหลังเขาจะจะสู้เขาไม่ได้
ครูคนนั้นเป็นคนสอน
ไม่ค่ะมีหางเครื่องอีกคนหนึ่งซึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ซึ่งสนิทกันเป็นคนช่วยสอน
เป็นหาง
เป็นเพื่อนกัน
ให้
เป็น
โอเคอ้าวเชิญพบเลยคนนี้จะดูที่ว่าเขาชัวร์หรือมั่วนิ่มนะสังเกตดูให้ดีครับคุณ สุดที่รักแดงมะลังครับ
ชีวิต จังหวะรอย ชีวิตก้าวไป สวยสดใส ใจสดใสเสรี
อ่าอ่ามีคุณแหมโอเคเอาละ เอาแม่เอาละเอาละคนนี้ครับเป็นเพื่อนของคุณสุนารีนะฮะช่วงที่เป็นชีวิตของหางเครื่องตอนนี้เป็นไงบ้างคุณสุนารี
สมัยนั้น
ครับ
บังเอิญหมีเขาก็เป็นคนโคราชเหมือนกันไงคะ
อ๋ออยู่ด้วยกัน
ก็เลยแบบ
เหมือนกัน
คือเราไปอยู่คนเดียวอ่ะยังยังไม่สนิทกับใครเลยอ่ะ
อืม อืม
แล้วเขาก็เห็นว่าเป็นคนโคราชเขา คือเขาเป็นผู้ผู้ใหญ่มากที่อยู่อยู่ในวง
ครับ
อ๋อ
อ่ะ
มีใครมาจีบแหลมบ้างไหม
ก็มีบ้างเมื่อก่อนตอนที่อยู่วงหลังสีอะ
นานนานนาน
อ่า
แต่ว่าหนู
มีบ้างเหมือนกันหมีกัน
กันค่ะ
นะกันยังไงกันยังไง
คอยกันเลย
โอ
ไม่ให้เขา
้
ไม่ไม่อยากให้เขา รีบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าตัวเองก็หวงว่างั้นเถอะ
นี่ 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 นี่
ไม่อยากให้รุ่นน้องเนี่ยมีแฟนเร็ว
หวงหวงเพื่อนหรือกลัวเราไม่ได้
ไม่ใช่
หมีเวลาเต้นเต้นนี่มีมาลัยเยอะไหม
ตอนที่
เอางี้ดีกว่าหมีกับแหลมใครได้มาลัยเยอะกว่ากัน
อ่า
หมีก็ได้เยอะกว่า
ใครได้มาเยอะกว่าฮะ
หมีก็ได้เยอะกว่าเพราะเขาเต้นเก่ง
มีได้ อ๋อเหรอครับพวงมาลัยรถเนี่ยนะฮะ
ไม่
สัมภาษณ์เรื่องราวส่วนตัวกันมาเล็กๆน้อยๆพอได้ความจับใจความพอได้นะครับเขาเป็นเพื่อนกันนะครับตั้งแต่สมัยที่คุณสุนารียังเป็นหางเครื่องเป็นหางเครื่องมาด้วยกันถามว่าหมีเนี่ยเป็นเพื่อนของสุนารีสอนสุนารีเต้นหางเครื่องชัวร์หรือมั่วนิ่มอ่า อ่า คุณก่อน
เยลลี่คิดว่าชัวร์
ชัวร์อ่า
คิดว่านะคะ
โอเคคุณอุ๋มคุณอุ๋ม ชัวร์หรือมั่วนิ่ม
ผมว่า ตอนแรกก็คิดว่าชัวร์นะคะ
ครับ
ตอนหลังคิดว่ามั่วนิ่ม
อ๋อ ตอนแรกคิดว่าชัวร์พอเยนหลีบอกมั่วชัวร์เลยมั่วนิ่มดีกว่า
<laughs> ไม่ใช่
ว่าอย่างนั้นเถอะ
ไม่แบบความรู้สึกคือคือเหมือนพี่เขาไม่ค่อยสนิทกันมาก
อ๋อไม่ค่อยสนิท
มั่วนิ่ม
มั่วนิ่มมั่วนิ่มเอาละคุณแอน สะบัดผมไปแล้วก็ตอบว่าชัวร์ชัวร์เนี่ยเอาละเอาละเอาละนางแบบสักพักนางแบบตบกันเดี๋ยวค่อยดูนะ ผมว่าชัวร์หัวมั่วนิ่ม
แบบตบพิธีกร
เขาบอกได้แบบตบพิธีกร
ได้เอานี่ดีกว่าคนนี้ดีกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านลูกทุ่งโดยเฉพาะ
มั่วนิ่มแบบเชื่อจะแบบคิดว่าพี่อาจจะเอามาหลอกให้แบบฟอร์มอย่าสนิทกันนะอย่างนั้นอย่างนี้เออ
คนนี้ดีกว่า ผู้เชี่ยวชาญทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิ มั่วนิ่มคิดว่ามั่วนิ่ม
ตายแล้ว
ชัวร์มั่วนิ่มชัวร์มั่วนิ่มและสุดท้ายมั่วนิ่ม
เอาล่ะ
ลูกพี่บอกมั่วนิ่ม
ฮ่าครับไม่แน่นะ
พอลูกพี่บอกมั่วนิ่มเจหลีบอกตายแล้ว
เอาล่ะ
อ้าวเชิญ
นี่
คุณสุดที่รักแดงมะลังคุณครับคุณเป็นคนที่สอนสุนารีเต้นหางเครื่องมาชัวร์หรือมั่วนิ่ม
มั่วนิ่มค่ะ
มั่วนิ่มนะแม่ผู้ใหญ่ของเรายังใช้ได้
โอ้
นี่ตาถึง
นี่พอบอกมั่วนิ่มผู้ใหญ่
โอเค
แล้วพี่เป็นนักร้องเป็นหางเครื่องของวงอะไรครับ
วงสุนารี
อ๋อวงสุนารี
วงของ
เป็นลูกน้อง
สรุปแล้วไม่ไม่เคยได้สอนคุณสุนารีมาว่าอย่างนั้นเถอะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยนะฮะขอบคุณมากครับคุณสุดที่รักนะครับเชิญไปด้านนู้นครับ
นะครับ
เอาล่ะคุณสุนารีเชิญบนใหม่คุณแหลมแม่
แม่ตอนแรกผมนึกว่าชัวร์นะ
เออเพราะถ้าเต้นเต้นได้อ๋อแต่จริงเป็นหางเครื่องจริง
เขาก็เป็นหางเครื่องอยู่ที่วงอยู่
อ๋อ
เต้นอยู่ทุกวัน
นะครับ
โอเคอ่ะสรุปคะแนนนิดนึงนะครับน้องเยนหลีกับคุณแอน ยังศูนย์คะแนนอยู่นะครับส่วนคุณอุ๋มแล้วก็คุณปิงปองแล้วก็คุณพี่ม้าของเรานะครับยังได้หนึ่งคะแนนเพราะว่าตอบถูกนะครับมั่วนิ่ม
คุณสุนารีเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่นครราชสีมา
เรียนที่นั่น
เรียนที่
ที่โรงเรียน
โรงเรียนบ้านทำนบพัฒนา
โอ้อยู่ที่แล้ว
โคราช
แล้วมีเพื่อนสมัยเรียนด้วยกัน
มีค่ะมีหลายคน
มีเยอะ
สมัยเด็ก
มีหลายคน
อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเป็นตัวชัวร์หรือมั่วนิ่มคุณทองพูนคงสมพงษ์ครับ
เป็นมาเป็นมา ก็เคยสัญญา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่ไปโหลดที่ไหนมาครับพี่ครับ
แหม มาโถเอ้ย
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ชั้นชั้นอะไรฮะ
ชั้นไหนครับ
คือบ้านเนี่ยอยู่หลังคาชนกัน
บ้านหลังคาติดกัน
ติดกันเลยบ้านติดกันเลย
ค่ะ
เคยคิดไหมครับว่าเพื่อนคนนี้จะได้เป็นนักร้อง
ก็เคยคิดเหมือนกันนะคะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงแล้ว
เขาเคยร้องเพลงให้ฟังไหมครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่เด็กๆเลยฮะคุณสุนารีเนี่ยนะเป็นสาวๆเนี่ยเคยเป็นเหาเป็นอะไรไหมฮะตอน
เป็นค่ะ
เป็นเหาด้วยเหรอฮะสุนารีเป็นเหาด้วยเหรอ คุณสุนารีครับกำจัดเหายังไง
ก็โกนหัวค่ะ
โกนหัวเลย
ใครแนะน
ำก็เขาเป็นคนแนะนำ
เขาเป็นคนแนะนำให้พี่พี่เนี่ยโกนศีรษะ
จริง ๆ แล้วเขาตั้งใจจะหลอกมากกว่า
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าไงเขาบอกว่า
เขาบอกว่าเออเดี๋ยวเราไปโกนหัวกันดีกว่าจะได้เหาหายอะไร
อ๋อเหรอ
พอพอสุโกนเสร็จเนี่ย
อ่ะ
โกนได้ไปครึ่งหัวเขาก็วิ่งหนีแล้วบอกกูไม่โกนเลย <laughs> สรุปแล้วนี่สุต้องวิ่งไล่ตามเขานะไล่จับเขามาโกนด้วยกันให้ได้
ตกลงได้โกนไหม
จะร้องไห้ต้องโกนค่ะเพราะเห็นเห็นเห็นสุร้องไห้แล้วแบบสงสาร
สงสารเพื่อนสงสารเพื่อนโอเคถามว่าชัวร์หรือมั่วนิ่มโอเคคุณแอนเอาก่อนเลยชัวร์หรือมั่วนิ่ม มั่วนิ่มมั่วนิ่มไม่น่าเป็นเพื่อนคนต่อไปมั่วนิ่มเยหลี
ค่ะ
น้องเย็น
ว่าชัวร์
ว่าชัวร์เพราะว่า
ถ้าอย่ารีบแพ้นะ
ถ้าเยหลีแพ้นะเยหลีโดดเตะทุกคน
คิดว่าชัวร์ค่ะ
คนต่อไปคนต่อไปพี่หมา
ชัวร์ค่ะ
ชัวร์อ่ะคุณปิงปอง พิงพอง
ต้องคิดว่าชัวร์เพราะว่าเขาจะพยายามหลบสายตาจะพยายามทั้งคู่เลยหลบสายตากันคงกลัวสนิทกันออกนอกหน้า
อ๋อ อ่ะ ตาคุณละ
ชัวร์ค่ะ
ชัวร์เหมือนกัน
โอ้ย
สรุปแล้วมีคุณแอนคนเดียวเลยมั่วนิ่ม
เหมือนเขาคุยกันแล้วมันไปด้วยกันได้ค่ะได้เห็นแบบมีนิดนึง
อ๋อมี
มีความสนิทกัน
ดูแล้วสนิทอ่ะอ่ะคุณคุณเชิญครับ คุณทองพูนคงสมพงศ์ครับคุณเป็นเพื่อนสนิทของสุนารีราชสีมาชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
ชัวร์ค่ะ
ชัวร์ โอเคสรุปเป็นเพื่อนกันจริงๆเลยอ๋อเรื่องโกนหัวอะไรกันนี่ก็เรื่องจริง
เป็นยังไงครับ
ไปหลอกหลอกแหลมให้โกนหัว
ตอนเล็กๆเขาแสบมาก
เขาแสบมากครับยังไงครับ
ต้องหาวิธีแบบต้องแก้เข็ดเขาให้ได้
ต้องแก้เข็ดเลยวางแผนยังไงครับ
ก็โดนหลายรอบค่ะโดนสุแกล้งเขาหลายรอบโดนโดนเขาแกล้งเยอะ
ยังไงก็ตามคุณทองพูนก็เป็นตัวจริงนะครับวันนี้ชัวร์ไม่มั่วนิ่มนะครับคุณทองพูนคงสมพงษ์ครับขอบพระคุณครับเชิญด้านนู้นเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คุณสุนารีประจำที่นะครับเดี๋ยวผมสรุปคะแนนนิดนึงนะครับน้องเยนหลีนะครับก็ได้ขึ้นมาอีกหนึ่งคะแนนนะครับเป็นเป็นหนึ่งคะแนนแล้วตอนนี้คุณอุ้มนะครับยังไม่ผิดเลยได้สองคะแนนนะครับคุณแอนยังไม่ถูกเลยศูนย์และที่เหลืออีกสองคนนะครับคนละสองคะแนนคุณปิงปองและพี่ม้านะครับคนละสองคะแนนญาติคนต่อไปนี่คนละสองคะแนนแล้วนะฮะ
คุณสุนารีเนี่ยเป็นคนใจบุญ ใจบุญสุนทานเพราะว่าเป็นคนอยู่ที่โคราชครับก็อยากได้ คนมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมช่วงมาเป็นนักร้อง ก็มาเจอบุตรบุญธรรมคนนี้
รับรับเป็นลูกบุญธรรมเลยเหรอ
รับเป็นลูกบุญธรรมเลย
เขาอายุเท่าไหร่ฮะ
อายุเอ่อ น่าจะประมาณห้าสิบกว่า
ฮะ เขาบอกอายุห้าสิบกว่าซะด้วยขอเชิญพบเลยครับคุณจำนงทองบ้านเกาะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดจาฉะฉานดูสังเกตดูหน้าพี่มาเออ
เดี๋ยวนะครับ
อายุเท่าไหร่นะ
แม่นี่บอกผิดอายุ
อืม
ห้าสิบกว่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ
อ๋อหกสิบกว่า
ไม่ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าเอง
สี่สิบห้าเอง
ไปเจอที่ไหนฮะคุณสุนารีครับ ไปเจอ
ตั้งแต่เดิมนี้ผมก็ติดตามแม่ตลอด
ครับ
นะแม่ไปไหนผมก็ติดตามบอกโบกแม่แม่ผมไล่แล้วกันไล่ว่าโบกรถให้ทางเข้าเพราะว่าบางทีเนี่ยแม่เขาเข้ามาไม่ได้
ครับ
นะขอทางแหวกหน่อยขอทางบอกว่า
อ๋อแปลว่าคนมันแน่น
แน่น
โอ้ก็จะไปแหวกทางให้เขา
ครับ
แล้วไม่กลัวแบบจิกกงจิกโกอะไรไหม
ไม่กลัวครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าผมเป็นนักเลงเก่า
โอ้โห อยากดูท่า
ท่าเป็นจิโก้เลย
อ่ะเดี๋ยว
ผมเป็นจิโก้
ท่านักเลงจิโกอ่ะท่านักเลงจิโก
มาพี่มีปัญหาเหรอพี่
ไม่แม่จะดูสุนารีมีไหนบ้าง
ไม่ผมไม่ให้เข้ามีปัญหาเหรอ
ให้เข้าไปหน่อยเนี่ย
ไม่ได้
ซื้อบัตรแล้วแม่
โนเวเก็ตเอาบทที่อยู่แล้วกู
ปัจจุบันนี้อายุสี่สิบ
ห้า
เมื่อปีที่แล้วอายุ
ยี่สิบสามเอง
เอาละถามว่าคุณจำนงทองบ้านเกาะคนนี้เป็นลูกบุญธรรมของคุณสุนารีชัวหรือมั่วนิ่มครับ มั่วนิ่มมั่วนิ่มต่อไปเยหลี
เยลลี่ว่า
ครับ
เยลลี่จะตาม
เยหลีก็ทำไม่เอาเอาหนูก่อนอ่ะอ๋ออุ๋มเขาบอกว่าอุ๋มบอกว่ามั่วนิ่ม
ใช่
หนูจะเอามั่วนิ่มเหมือนเขา
เพราะว่าไม่เห็นเขาไม่เห็นพี่สุนารี
น่าจะ
พูดใช่ไหม
ไม่พี่สุนารีไม่เห็นพูดเลย
เพราะว่าครั้งที่แล้วเขาคุยครั้งนี้ไม่คุย
นั่นน่ะสิไม่คุยไม่อะไรเลยโอเคมั่วนิ่มนะ
มั่วนิ่ม
มั่วนิ่มโอเคสองคนสองสาวที่มั่วนิ่มคุณปิงปองคุณปิงปองตอบว่า
ชัวร์
ชัวร์พี่ม้าดีกว่าพี่ม้าพี่เป็นคนที่ผมนับถือที่สุดแล้วในนี้
นักวิเคราะห์
การวิเคราะห์ของพี่นี่
อยู่ใกล้ๆ
ทางด้านการวิเคราะห์มาเลยพี่ดูจากสายตาตรงนี้นะครับผ่านสี่สาวที่ไป
เอาเอาผิดก็ผิดคือชัวร์
ชัวร์เพราะว่าดูจากลักษณะอย่างนี้แล้วคุณสุนารีต้องดูแลอุปการะแน่นอนว่าอย่างนั้น
เห็นเขาไปโบกรถโบก
โอ้ไปดู
แล้วก็
กันคนนะโอเคเอาละคุณแอนชัวร์หรือมั่วนิ่ม
อยู่ฝั่งนี้
ชัวร์ทายว่าชัวร์นะเอาละสามสาวฝั่งนี้ครับ
ที่เห็นเขาแอบ
อ๋อมีแอบคุยสรุปแล้วสามท่านนี้ซีกนี้บอกว่าชัวร์ซีกนี้บอกมั่วนิ่มเอาละเอาละ
เออหรือเปล่า
เอาละเอาละ
เออหรือเปล่า
ครับ
มันก็ได้
จำนงมีชื่อเล่นไหมครับมีชื่อเล่นไหมครับ
มีครับ
ชื่ออะไรครับ
เหยินศักดิ์ครับ
คุณเหยินศักดิ์มีชื่อเล่น
เป็นไง
คุณจำนงครับคุณเป็นลูกบุญธรรมของคุณสุนารีที่คุณเรียกแม่แม่เนี่ยนะครับชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
ชัวร์ครับ
ชัวร์ อ้าวชัวร์ชัวร์จริงๆนะครับเพราะว่าคุณสุนารีจริงๆแล้วรับเลี้ยงดูแลคุณจำนงอยู่
สงสารเขาแล้วก็คือจริง ๆ อย่างที่เขาบอกอะถูกแล้วว่าเขาคอยโบกรถโบกอะไรให้ตลอด
ครับ
ตั้งแต่เข้าวงการเลยนะคะ
โอ้ตั้งแต่เริ่ม
เลย
ตั้งแต่สู่เข้าวงการเนี่ยสิบสี่ ปีนี่เห็นเขาโบกรถให้
เลยฮะ
ให้ตลอดเลย
ครับ
ก็เลย เอ่อครั้งสุดท้ายที่เขาจะมาขอเป็นลูกเนี่ยไปเจอกันที่วัดกกกาก
วัดกกกาก
ครับ
เขาก็คือยังไงล่ะคืออยู่เขามาบอกว่า
บอก
รับผมเป็นลูกสักคนได้ไหมบอกผมขออนุญาตเรียกแม่นะครับอะไรอย่างเงี้ย ก็เราจะไปปฏิเสธยังไงก็ไม่เห็นเป็นไรมันไม่ได้เสียหายอะไร
ทุกวันนี้ก็ดูแล
ก็ดูแลตอนนี้ให้อยู่ดูแลสำนักงาน
ดูแลไงให้ได้พอสมควร
ค่ะ
พอสมควรนะครับ ชอบคุณสุนารีที่สุดตรงไหนครับ
ชอบแม่เนี่ย ที่รักมากที่สุด
ครับ
หัวคิ้วครับ
เอาหัวคิ้ว
รักหัวคิ้ว
ครับ
รักหัวคิ้ว
รัก
รักหัวคิ้ว
ชอบแม่ตรงไหน
หัวคิ้วแม่ถ้าแม่เอามือปิดหัวคิ้วเลิกรักเลย
เอ้า แม่ชอบชึงมากเลย
เดี๋ยวพี่ครับพี่เจ้าผมเป็นพ่อเหรอ
เอานี่นะครับผมขออย่างนะครับ
ขออย่าง
ขออะไรรู้ไหม
อะไรครับอะไรครับ
ลดความอ้วนหน่อยครับ
โอเคเอาวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับเป็นญาติตัวจริงนะครับคุณจำนงทองบ้านเกาะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคน่าสรุปคะแนนนิดนึงน้องเยลหลีนะครับตอบผิดไปกับคุณอุ๋มเองนะครับเลยยังคงค้างอยู่ที่สองคะแนนและหนึ่งคะแนนนะครับอ่ะคุณแอนตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เมื่อกี้สองคะแนนก็เลยได้เป็นสองคะแนนตอนนี้นะครับสองคนนี้ครับคุณปิงปองและคุณม้าอรนภานะครับสองคนที่เป็นนักวิเคราะห์จริงๆเลยตอนนี้ยังไม่พลาดเลยนะฮะได้สี่คะแนนเต็มนะครับถ้าหากว่าได้แปดคะแนนเต็มนี่เอ่อจะได้คนละ ห้าพัน บาทครับจากคิดคิดเพื่อนเคี้ยวอ่าแล้วครับตอนนี้คำสุดท้ายคนสุดท้ายคำถามสุดท้ายคุณสุนารีครับตั้งแต่เป็นสาวมานี่เอ่อเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนอะไรนะ
บ้านทำนบพัฒนา
บ้านทำนบพัฒนาครับถามจริงๆเคยไปแอบชอบใครบ้างไหม
มีไหม
มีค่ะมี
มีเหมือนกันนะ เป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกันไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นใครครับ
เป็นใครครับ
เป็นครูค่ะ
นั่นแน่
เป็น
เป็นเรื่องของเด็กวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปแอบชอบคุณครู ชอบเขาตรงไหนครับ
ตั้งใจว่าจบป หก แล้วเนี่ยจะขอพ่อเรียนและอยากจะเป็นครู
อ๋อ
คือรักรักอาชีพครูอยู่แล้วเนี่ยพอดีว่า พอสุดจบป หก เนี่ยคุณครูคนนี้เขาก็ เขาก็ย้ายไปสอนที่โรงเรียนสุพดี
อ๋อ
อ๋อ
แสดงว่าเราไม่เคยเรียนกับครูคนนี้
ไม่เคยเรียนค่ะ
อ๋อ
แต่เห็น
แต่ว่าเห็นเพราะว่าต้องไปส่งน้องไปโรงเรียนไงฮะ
อ๋อนี่นี่นี่
ครับ
ก็
ตรงนี้เอาล่ะเอาล่ะตรงนี้คือคนที่จะเราจะให้จับตาสังเกตดูให้ดีคนนี้นะครับสี่คะแนนคือคุณสมหมายพลสันเทียครับ มาสองคนเลยครับ
ประชา เปรียบเรือโดยสารเหมือนสะพาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีด้านนี้คนหนึ่งนะครับทางด้านนี้คนหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ครับพี่มองไปทางซ้ายครับให้เขาวิเคราะห์หน้าตาก่อน
น่า คุณสมหมายเป็นครูนะครับคุณสมหมายพลสันเทียเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ
ทำนบพัฒนาครับ
ทำนบพัฒนาตอนนี้ก็ยังเป็นครูอยู่ที่ทำนบพัฒนาว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ
เป็น
ตอนนี้ก็ยังสอนอยู่ที่นั่น
ครับผมทำนบพัฒนาครับ
อ่า เคยทราบไหมครับว่าสุนารีหรือน้องแหลมน้องแหลมคนนี้ ได้มาแอบชอบเราอยู่
ก็พอจะรู้บ้าง
น่า พอจะรู้บ้างทุกวันนี้คาดไหมครับว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นที่เราเห็นตอนเด็กๆเนี่ยนะครับจะคือสุนารีราชสีมาในปัจจุบัน
ไม่คิดครับ
แววเขาเป็นยังไงฮะ
แววเขาเสียงดีครับ
เสียงดีคุณสุนารีเอ่อชอบคุณครูตรงไหนครับคุณสุนารีครับ
จริงๆแล้วตรงตรงอื่นไม่ได้ชอบเลยชอบตรงที่เป็นครูแค่นั้นเอง
ครับ นี่
อ๋อที่เป็นครูเพราะตัวเองอยากเป็นครูอยู่แล้ว
นี่ นี่ชอบที่เป็น โอเคเอาละ คุณสุนารีครับ เอางี้เดี๋ยวผมถามคุณสุนารีแล้วกันถามคุณสุนารีครับคนไหนคือคุณครูสมหมายพลสันเทียครับ
ครับ
คนนี้ค่ะ
น่า คนนั้นนะคนนั้นนะแปลว่าพี่ไม่ใช่ว่างั้นนะอ่ามายืนมานี่มานี่มานี่ขี่จักรยานอยู่ปากซอยผมรู้ คนหลังจะมาม้วนนี่กับเขาเข้าใจไหม ถามว่า
อ้าวละ
ถามว่า คุณสุนารีชัวหรือมั่วนิ่ม ชัวหรือมั่วนิ่มปิงปอง ปิงปองคะแนนสูงครับครับตอบคนแรกเพราะคนที่สี่คะแนนครับ
มั่วนิ่มค่ะ
มั่วนิ่ม ตอบว่ามั่วนิ่มเพราะว่า
คนขวามือกินมากกว่าคุณสุนารีต้อง
เพราะนั้นพอคุณสุนารีเลือกคนนะ
มั่วนิ่ม
มั่วนิ่มมั่วนิ่มเอาละวิเคราะห์มาพอสมควรพี่ดีกว่า
ตาม
พี่นี่เป็นคนที่ผมเชื่อมั่นที่สุดพี่ม้า พี่เดอะม้าของเรา
สุนารีเลือกอ่ะฉันคิดว่าเขามีอาชีพเป็นลิเกมากกว่า
อ่า อ่า ไม่น่าเป็นครูได้แสดงว่าสันนิษฐานว่ามั่วนิ่มเอาละ
ไปกัน
ต่อไป
ไปด้วย
มา
ต่อไป
กัน
ตามใครครับ คุณแอนคุณแอนก่อนเขาบอกคุณแอนก่อน
ไปทำไมคนดูหลบหนี
ครับเชิญครับชัวร์หรือมั่วนิ่ม
ไปเล่นเกม
ชัวร์อ๋อ โอเคอ่ะต่อไปคุณอุ๋ม
ชัวร์
ชัวร์มีเหตุผล
ครูต่างจังหวัดนี่จะอารมณ์ดี ไม่ต้องมาแบบตื่นเช้าเหมือนครูที่กรุงเทพ
อ้าวพี่ม้าไปวิเคราะห์ไปในเรื่องเลยงั้นเถอะเยลหลี
เอาละ
น้อง ฮะ
อย่าคิดว่าอย่าเลยเชื่อชัวร์
ชัวร์ชัวร์เอาล่ะสามสาวบอกว่าชัวร์ครับคุณสุนารีนะครับบอกว่าพี่คนนี้นะครับคือคุณครูสมหมายพลสันเทียนะครับ ถามคุณสุนารีว่าคุณสุนารีคุณสุนารีครับคนนี้คือคุณสมหมายชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
มั่วนิ่มค่ะ
โอเค
ต้องยอมรับพี่ม้านะคะพี่ม้าเป็นคนที่เก่งมาก
อาชีพอะไรคะอาชีพอะไร
อาชีพ
เป็นตำรวจครับ
จริงๆตำรวจตำรวจเป็นตำรวจเมื่อกี้ผมดูพี่แต่แรกระดับพี่ต้องเป็นคุณครูจริงๆดูจากแววตาของพี่สิครับ ครับแม่โอ้แล้วนี่นะแล้วคุณครูเขาหล่อด้วยนะเข้ม สอนวิชาอะไรครับคุณครูครับ
สอน หลายๆวิชาครับ
รวมๆกันไป
ครับเพราะว่าต้อง ประจำชั้นใครชั้นมันถ้าครูคนไหนไม่มาสอนก็ต้องไปสอนช่วย
คุณครูเนี่ยนิสัยดีแล้วคุณครูชอบฟังเพลงลูกทุ่งไหมครับ
ชอบครับ
เพลงสุนารี
ครับ
ชอบเพลงไหนครับมากที่สุดครับ
กราบเท้าย่าโมครับ
กราบเท้าย่าโม
นี่
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ
ชอบชอบจริงนะชอบหน้าอย่างนี้เหรอ โอ้คุณสุนารีนี่นะฮะ สดๆนี่ได้เลยนะโอ้แจ๋วมากเลย
เสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
ทุกวันนี้ยังเจอหน้ายังพูดคุยทักทายกันอยู่
พูดคุยค่ะเพราะว่าโดยเฉพาะครูเนี่ยช่วงหลังเนี่ยเขาช่วยกิจกรรมเวลาที่สุไปจัดผ้าป่าหาเงินไปสร้างโบสถ์สร้างวัดที่บ้านอะไรเงี้ยหรือว่าไปไปช่วยโรงเรียนอะไรเงี้ยครูเขาต้องคอยวิ่งธุระเคลียร์อะไรมีอะไรให้
เอาล่ะเดี๋ยวเอ่อเอ่อก็ขอบคุณมากเดี๋ยวให้ไปพักผ่อนก่อนนะครับคุณครูสมหมายพลสันเทียแล้วคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ปีชาครับ
คุณพี่ปีชาขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยนะครับขอบพระคุณครับ อันนี้ครับเชิญเลยครับ แล้วสำหรับคุณสุนารีราชสีมานะครับเรามีความรู้สึกว่าคุณสุนารีเมื่อกี้บอกมาทีหนึ่งแล้วนะครับบอกว่าชอบผลไม้ชอบไหมฮะ
ชอบ
ชอบอะไรครับ
รับประทานมังคุด
ชอบทานมังคุด
อ่าแม้เราไปสืบสอบมาคุณสุนารีชอบมังคุดมอบให้จากทางรายการนะครับคุณสุนารีราชสีมาครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับมาร่วมรายการกับเราสนุกสนานมากเลยวันหลังเราเชิญใหม่นะฮะขอบคุณครับคุณสุนารีราชสีมาครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สามคนแยกได้ง่ายชัดเจนมาก รับคนละ หนึ่งหมื่น บาท คุณเจหลีคุณอุ๋มแล้วก็คุณแอนนะครับเชิญทางด้านนู้นเลยนะครับเชิญทางด้านนู้นเลยนะครับ
นี
สำหรับ่
เหลือสองสาว
สำหรับสองท่านนี้นะครับสองสาวนะครับเชิญทางด้านนี้ครับ
สองสาวสะเทินน้ำสะเทินบก
ก็ได้ไปคนละ ห้าพัน บาทจากหมากฝรั่งคิดคิดเพื่อนเคี้ยวครับคนละ ห้าพัน บาทครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวสักครู่นะครับสองท่านนี้นะครับจะมาแข่งขันกันคนหนึ่งจะได้เข้าไปถ้าชนะนะครับจะได้เข้าไปสู่รอบแสบคูณสองชิงแจ็คพอตกับเราคนหนึ่งถ้าตกรอบก็จะไปชิงทองกับเต่าทองเทนเทนเดี๋ยวสักครู่เดียวครับกับแสบไม่รู้ตัวครับแป๊บหนึ่งฮะ
ชิงทองครับ ครับ